ยินดีต้อนรับ คณะอนุกรรมการ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง ตั้งอยู่ที่บ้านขาม หมู่ที่ หก ตำบลไทยสามัคคี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียน สี่ร้อยสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเก้า คน มีนายนิติศักดิ์วันทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวสุทธินันท์เลิศนา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีเขตบริการ ห้า หมู่บ้าน คือ บ้านหนองตะเรียมหมู่ที่ ห้า บ้านขามหมู่ที่ หก บ้านหนองเสม็ดหมู่ที่ เจ็ด บ้านขามใหม่พัฒนาหมู่ที่ สิบ และบ้านหนองเสม็ดน้อยหมู่ที่ สิบเอ็ด สภาพชุมชนและสิ่งแวดล้อม เป็นชุมชนเกษตรกรรม ประกอบอาชีพทำนา ทำไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลัง ประชาชนมีภาษาถิ่นคือภาษาไทยนางรอง ภาษาลาวและภาษาเขมร ประเพณีสำคัญคือประเพณีบุญบั้งไฟเดือนหก สภาพครอบครัวมีฐานะปานกลางถึงยากจน มีวัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจจำนวน สาม วัด คือวัดหนองเสม็ด วัดหนองตะเรียม และวัดบ้านขาม ผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนจัดการศึกษาโดยใช้หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรปฐมวัยโรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดครูแต่ละวิชาเอกสอนให้ตรงกับกลุ่มสาระการเรียนรู้และความถนัดของครูแต่ละคน ครูกำหนดหน่วยการเรียนรู้จากโครงสร้างหลักสูตร ศึกษา วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด พร้อมทั้งศึกษาคำอธิบายรายวิชา ครูศึกษาตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทาง เพื่อนำมาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และขออนุมัติการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ ครูมีการเตรียมการสอน จัดทำสื่อใช้ในการจัดการเรียน ควบคู่กับสื่อเทคโนโลยี อุปกรณ์ที่มีอยู่ในชั้นเรียน ครูใช้ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ในการแบ่งกลุ่มเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ครูจัดทำเครื่องมือในการวัดผลตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัด ตรวจสอบความถูกต้องและคุณภาพเครื่องมือโดยผู้อำนวยการโรงเรียน จัดทำปฏิทินการนิเทศครบทุกชั้นเรียน และทำการนิเทศอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนแนะนำกับครูผู้รับการนิเทศ นำผลจากการนิเทศพัฒนา ปรับปรุงคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ครูจัดทำ Best Practice ของตนเองทุกคน ผลจากการดำเนินงานส่งผลให้มีคุณภาพและสัมฤทธิ์ผลดังนี้ การประเมินความสามารถด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ และการเขียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ผลการประเมินยอดเยี่ยม ร้อยละ แปดสิบสี่จุดหนึ่งสาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าสี่ อ่านออก เขียนได้ และคิดคำนวณได้ตามเกณฑ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า อ่านคล่อง เขียนคล่อง อ่านคำยาก และคิดคำนวณได้คล่อง การทดสอบ อาร์ ที นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้เด็กชายเดชนินทร์ ประทุมวรรณ เป็นผู้ที่สอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ผลการทดสอบ เอ็น ที นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ สี่สิบจุดแปดศูนย์ ลดลงร้อยละ ยี่สิบสี่จุดศูนย์สอง ผลการทดสอบ โอเน็ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ สามสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ผลการทดสอบ โอเน็ต นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ สามสิบห้าจุดสามสี่ สูงกว่าระดับประเทศ คิดเป็นร้อยละ สองจุดห้า ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนตามหลักสูตร ร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดหนึ่ง หลักสูตรปฐมวัยส่งเสริมพัฒนาการสี่ด้าน อยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละร้อย จัดรายวิชาเพิ่มเติมส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ ได้แก่ วิชาภาษาจีน วิชาทักษะอาชีพเบื้องต้น ผู้เรียนมีภาวะทุพโภชนาการ และดัชนีมวลกาย ตามเกณฑ์มาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข ร้อยละ แปดสิบสองจุดสามแปด ด้านการบริหารงานบุคคล มอบหมายรองผู้อำนวยการโรงเรียนทำหน้าที่หัวหน้างานบริหารบุคคล วางแผนอัตรากำลังตามจำนวนนักเรียนและจุดเน้นของสถานศึกษา เสนอต่อสำนักงานเขตพื้นที่ สร้างความตระหนักให้กับบุคลากรในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง สร้างวัฒนธรรมการทำงานร่วมกันเป็นทีม มีการประชุมแลกเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุด สนับสนุนให้ครูพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งการพัฒนาตามนโยบายของต้นสังกัด และการพัฒนาตามความสมัครใจของตนเอง เพื่อนำความรู้และประสบการณ์พัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการบริหารงานและสื่อสารกับบุคลากร ส่งเสริมให้ตระหนักในการรักษาวินัย เป็นผู้มีคุณธรรมและจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผลจากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนประสบความสำเร็จดังนี้ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย สาม ป จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ปีงบประมาณ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การคัดเลือกสื่อสร้างสรรค์ คลิปวิดีโอสั้น ภายใต้หัวข้อ วิถีไทย น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลการประกวดออกแบบตราสัญลักษณ์ โครงการอิ่มนี้เพื่อน้อง คุณภาพผลงานอยู่ในระดับดี จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัล สี่เหรียญทอง สองเหรียญเงิน สามเหรียญทองแดง จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัล โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวรัชยางามนัก ได้รับรางวัล โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะกลาง สาม ปี และแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อรองรับการใช้งบประมาณประจำปี มีการประมาณการรายรับจากจำนวนนักเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการยกร่างแผนปฏิบัติการ และประชุมร่วมกับคณะครู เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการ เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อขออนุมัติใช้ มอบหมายผู้รับผิดชอบแต่ละโครงการชัดเจน มีการเบิกจ่ายถูกต้องตามระเบียบทางราชการ มีการรายงานผลหลังจากจบสิ้นโครงการ มีระบบบัญชีควบคุมเงิน และแยกประเภทเงินถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน มีการสรรหาครุภัณฑ์ วัสดุ อุปกรณ์ ที่จำเป็นต้องใช้ในการจัดการศึกษา เช่น คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต พร้อมทั้งมีเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแล และบำรุงรักษาเมื่อชำรุด สิ้นปีงบประมาณ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปี ตามระเบียบราชการ ผลจากการดำเนินการส่งผลให้โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง มีสัมฤทธิ์ของงานดังนี้ โรงเรียนมีระบบควบคุมพัสดุที่ถูกต้อง และควบคุมระบบบัญชีการเงินเป็นปัจจุบัน งานบริหารทั่วไป โรงเรียนจัดโครงสร้างในการบริหารงานอย่างชัดเจน มอบหมายหน้าที่ให้ทุกคนได้รับผิดชอบร่วมกัน มีคณะกรรมการสถานศึกษาร่วมเห็นชอบในการบริหารงาน เครือข่ายผู้ปกครองให้ความสำคัญในการจัดการศึกษา ให้ขวัญและกำลังใจกับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดสถานที่สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน จัดบรรยากาศภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียนมีความพร้อม มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้หลากหลายพร้อมใช้งาน เช่น แปลงผักนักเรียน โรงเลี้ยงไก่ไข่บนบ่อปลา สวนฝรั่งไร้เมล็ด มีระบบสุขาภิบาลที่สะอาดและเพียงพอต่อความต้องการ มีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้บริการทั่วถึงทั้งโรงเรียน ใช้ในการสื่อสาร การจัดการเรียนการสอน การสืบค้นข้อมูลในห้องสมุด ใช้ในการจัดทำเว็บไซต์ของโรงเรียนและเพจของโรงเรียน การประชาสัมพันธ์ข่าวสาร และระบบงานสารบรรณ จัดทำคลังข้อมูล Big Data ของโรงเรียน บรรจุรายวิชาการป้องกันการทุจริตเป็นวิชาเพิ่มเติม ในหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อรณรงค์ส่งเสริมการป้องกันการทุจริตให้กับนักเรียน ผลจากการดำเนินการส่งผลให้โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุงมีสัมฤทธิ์ของงานดังนี้ โรงเรียนมีผลการประเมิน ไอ ที เอ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดหก ด้านนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม นโยบายที่ หนึ่ง การยกระดับคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้ารับการทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน และส่งเสริมสนับสนุนให้มีการนำผลการประเมิน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ผลการทดสอบรายวิชา และเฉลี่ยสี่วิชาเปรียบเทียบ สาม ปี เพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา นโยบายที่ สอง การพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนดำเนินการแก้ปัญหาภาวะ Learning Loss จากสภาวะโควิดระบาด โดยการจัดทำโครงการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออก อ่านไม่คล่อง จำนวน แปดสิบสี่ คน กำลังดำเนินการยังไม่จบสิ้นโครงการ ด้านทักษะวิชาชีพ ดนตรี กีฬา โรงเรียนบรรจุรายวิชาเพิ่มเติมทักษะวิชาชีพเบื้องต้น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และจัดตั้งชุมนุมดนตรี กีฬา ให้นักเรียนได้เลือกตามความสมัครใจ ผลจากการดำเนินการส่งผลให้มีวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดวงดนตรีลูกทุ่งประเภททีมก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม นโยบายที่ สาม การจัดการการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง มีการจัดทำหลักสูตรปฐมวัย แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ มีโครงการและกิจกรรมที่พัฒนาเด็ก โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรปฐมวัย และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ที่มุ่งส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ของเด็ก มีกิจกรรมโครงการต่างๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์ จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางพฤติกรรม โรงเรียนส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม โดยครูจัดกิจกรรมประจำวันให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเด็กเอง ช่วยเหลือตนเองให้ได้มากที่สุด มีการปลูกฝังวินัยให้กับเด็กผ่านกิจกรรมการเรียนรู้และการเล่น จัดกิจกรรมที่เด็กได้ลงมือปฏิบัติผ่านการเล่น ผ่านสื่อ และสิ่งต่างๆรอบตัว มีอิสระในการเล่นหรือการทำกิจกรรมเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์ โรงเรียนส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา อ่านคำพื้นฐาน สองร้อยห้าสิบสอง คำ บวกเลข ลบเลขไม่เกิน สิบ สื่อสาร มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้ โดยการเข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ความภาคภูมิใจของโรงเรียนในรอบ สี่ ปีการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาพระราชทาน โรงเรียนขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กลุ่มโรงเรียนฝ้ายไทย มีผลการปฏิบัติเป็นเลิศ ในการขับเคลื่อนการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปปรับในการจัดการเรียนการสอน ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ภายใต้มาตรการ สาม ป ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสปทระดับ สอง ดาว โครงการโรงเรียนคุณธรรมสปท ได้รับรางวัลเหรียญทอง การคัดเลือกกิจกรรม นวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของโรงเรียน ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด สี่ รายการ หนึ่ง การแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภททีมขอ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สอง การแข่งขันพูดภาษาจีน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม สาม การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก สี่ การประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สาม ดาว ได้รับรางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่นระดับทอง ได้รับรางวัลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งสิ้น สิบ รายการ หนึ่ง รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภททีมก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สอง รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สาม รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอแมท ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สี่ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ห้า รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานยิงยาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก หก รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เจ็ด รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก แปด รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เก้า รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สิบ รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันปั้นดินน้ำมัน ระดับชั้นประถมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การคัดเลือกสื่อสร้างสรรค์ คลิปวิดีโอสั้น ภายใต้หัวข้อ วิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมประกวดและคุณภาพผลงานอยู่ในระดับดี กิจกรรมการประกวดออกแบบตราสัญลักษณ์ โครงการอิ่มนี้เพื่อน้อง โรงเรียนผ่านเกณฑ์มาตรฐาน สุขาดี มีความสุข